ผู้แซวหมอลำไม่มี ผู้แซวหมอลำไม่มีสิ่งของดีๆท่านยกมาส่ง เครื่องยกครูก็ตรง เครื่องยกครูก็ตรงแล้วก็ผมตกลงแต่งตัวทันได้เองเสร็จสับแล้วก็มา
<laughs>
วันนี้หมอลำมาเต็มเวทีแม่ใหญ่จนล้นเวที เราอมนะโม เด้อเป็นเข้าเอาธรรมังมากังเหลี่ยม เราเอาสังฆังเด้อเหลี่ยมกังโอยคุณแก้ว หน่วยสามโอ โอ ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อยู่ในใต้แถลงลายมาซอยเด้อนำหนุนกุศลบุญที่เคยทำโอ้ย ให้เหลี่ยมงำโอ้ยมานำปอง แม่ธรณีหน่อยผู้ม้อยผมเป็นน้ำแกงสาธุ สาธุเด้อให้มาบึงมาแยง ยามหมอลำสิตั้งหาน โอ้ยงานนี้อย่าสว่างโอ้ย แม่ธรณีเอ๋ยแม่อย่าได้เด้อตื่นทวงลูกหลานลวงเพียงคืนเดียวขออาศัยเด้อพิงพักจักชั่วคืนโอ้ยในเด้อเจ้า และยาสามีเดือทางเศร้า ยามผมลำวาดล่องโอ วอนกราบปูสีสุโธ ยาสีปทุมมาพามพร้อม โอ้ยมาด้วยสวยลันโอ้ย วอนคู่หมอชยันโต ลงมาเป็นเด้อหัวกันไพ่พานมันกายแฟนทั้งหลายมาฟังลำให้ลำแยงโอ้ยเด้อย่อยอง และยาสามีดื้อทั้งของทั้งคนลำคนเบิงลูกหมอลำมาขอเพิง ในสถานที่นี้จะมีเรื่องวุ่นวาย ไหวแล้ววอนวอนขอ ว่าเข้ามาทั้งด้านงานทำบุญมือนี้ก่อน มาฟังเบิงที่นักก่อน ละสาวเครือวันลูกหมู่เจ้า โอ้ ย เสียมาเว้าโอ้ ย แม่นสู่ฟังระวังแรงเคียง โอ้ ยโอ้ยสอนมวลมวล หมอแคนเอิม เมื่อนี้มันข่อยฟ้อนแห้งบ่ได้มันสีของกันลม เอาฟังลำต่อยเมียเฮายกอ่อย่อคู่ตามหลักธรรมดาของหมอลำ โอ้โห ละนอ เอาละนี่หมอลำคู่หมอลำก่อนก่อนอื่นขึ้นหันไม่ผู้ข้าก็สำรวมจิตสำรวมใจ สำรวมกายสำรวมวาจาไว้สากรระลึกถึงคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์สอนผู้ประสิทธิ์ประสาทให้ แล้วจังว่าสาธุสาธุสาธุเด้อคุณพระพุทธรัตนตรัยยัง คุณพระธรรมรัตนตรัยยังคุณพระสังฆรัตนตรัยยัง นี่คือคุณพระรัตนตรัยว่ากุกุสันโธโกนาคามาโนกัสสโปโคตโม แล้วจังว่าคุณเอ่ยคุณคุณเอ่ยคุณคุณของพระศรีอริยเมตไตรโยมล้วนเตนอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากังจงมา เหลี่ยม ยำลำ ฟอน แม่เจ้ากูเล่งบ่ข่อยคักแม่ เล่งคักๆนะพวงามบ่ โอ้ ละนอ นวลนวล เอ้ย เอาเด้อผู้สาธุเด้อและผู้สาธุเด้อบ่ข้าย่อมือไหว้ถวายคุณครูทานคุณอาจารย์ข้าขนบนอบนิ้วบูชาไว้ใส่เสียนเทียนขันหาคู่บาซอนบอกทั้งปูนักนำปูเท้าโนแทนผู้ขาแขนโตตั้งรับแสดงขันแฉงเด้อแม่เด้อเด้อแม่เด้อในคณะมือนี่สิลำแย่งแข่งขันดอปองนั้นตบเต่งเพียงพอสาธุเด้อผู้ขาย่อมือหลบนเสหัวตัวต้นบนแสดงนั้นกระดำมากลุ่มเรียมระบาเทมในข้างกระดำข่าวจะลอยทุกสิ่งใดสวยสีวีผมทั้งแพ้ว่าแต่งดาเราย่อมใส่ห้องห้องไทยเทนเสียนเด่นลำปุขาลำมือในจะหนีห่างห่างไก่แก้วยันไทยรัตนะทั้งสามสาธุเด้อผู้ขาขอวิ่งอ้อนอ่อนตนโตน้อมจอมใจเจ้าคู่บาปสอนสั่งคอยมานั่งไกลก็ย้ำขาว่าก่อนผู้ขายอดออกทาว่าแขนผู้ขายอดออกทาว่าแขนถูกกับเสียงแค้นแดนได้วีฟอนสาธุเด้อผู้ขาทกกาย้อนนำแช่มันของมันของทำนองถูกต่อกับฟังเร็วบอลหัวเจ้าสุปถือว่าก่อนเดินทางก่อนเพื่อนว่าไปมันของทำนองซับใส่ฟังกันบนซื่นได้ป่ะแม่พี่น้องฟังแล้วบนหูฟังแล้วบนหู เจ้าได้บ่ล่ะเฮาสิบ่ตำชีบอด เจ้าภาพว่ามื้อนี้รับยรวัตใส่สีเหลืองเด้อล่ะเด้อพะนะ เอาละส สวัสดีเด้อครับพวกท่านทั้งหลาย ผมขอกราบถวายวันทาพ่อแม่ พร้อมทั้งเฒ่าทั้งแก่พระสงฆ์องค์เณร สาธุเด้อยายผู้ข้าเป็นเวรกรรมนำบาป บางทีลำความหนาผิดหูคนฟัง อย่าให้เป็นไหลยังบาปกรรมนำไหล ขอโทษเด้อพ่อใหญ่ ขอโทษเด้อแม่ใหญ่ ยกไปเหนือหัว บางทีผมลำตั๋วลำผิดลำถูก อีแม่เอ้ย อย่าสะว่ากะโลกเอิ้นด่ามาหา มันเป็นธรรมดากะหมอลำหมอร้อง บางทีเสียงบ่คล่องไพเราะหมอหู ฟ้อนจังซี่ฟ้อนบ่เป็นตาดู ขออภัยอย่าโทษกรุณา จงโปรดเห็นอกเห็นใจ เฮ็ดเจไหลสำใดอดฟังไว้ก่อน ซาหมอลำแต่ก็ดีทุกบ่อนแต่เดิมหัวที บัดหามันบ่ดีผิดผิดพลาดพลาด ขออภัยนักปราชญ์บัณฑิตอาจารย์ผู้บ่รู้ชำนาญภาษาในหรือนอก เด้อคุณแม่ เด้อคุณพ่อ อย่าฟ้าวเอิ้นมาบอกว่าต่ำต่ำสูงสูง โอ้ยโอ้ยโอ้ย สาวหมอลำก็ให้จงกับผมไม่บ้าง เหลือเสี้ยวค่าจ้างก็ต้องพูดทีหลัง ขอโทษเด้อคนฟังและสวรรค์สู่แห่งใน มื้อนี้ผมบ่มีตำแหน่งทางราชการ ลำบ่ทันชำนาญเรียนมาใหม่ๆ คันสิเปรียบใส่ไก่กะกำลังเรียนขัน ลำได้สองสามวันเทิงใสเทิงสั่น อีแม่เอ้ย หัวใจดิ้นดันๆ ขึ้นอยู่พอแฮง ขาก็เลยสิแข็งจนยืนบ่อยู่ กะแล้วหน้าเด้งหมู่เทิงบ่าวเทิงสาว ใส่ผู้บ่าวกับผู้สาวมีบ่เนี่ยเหรอ ขอเสียงผู้สาวเนี่ย มีอยู่เว้ย บ่ได้แท้ไหม ผู้สาวคักๆ เป็นบ่แม่ กับทั้งลุงและอาเทิงอาและป้า ลำบ่ดีอย่าว่าเสียดเสียดสีสิเขาไว้เอาน้ำไปรีซ้อมซ้อมเบิ่งก่อน แม่ว่าที่นครห้ามร้องเพลงมื้อนี้บ่นะ ตายพอดีเราต้องลำอย่างเดียวได้หน่อยว่าซั่น เอาละ ยกแรกแหกมัน เพิ่นว่าเรียนลำก็ย่อมมีครู แม่ใหญ่เรียนหนังสือก็ย่อมมีครู ผู้ใดบังอาจประมาทคุณครูผู้นั้นสิดีสิดังไปบ่ได้ ผู้ข้าบ่ได้บังอาจประมาทคุณครู ขอระลึกนึกฮอดคุณพ่อครูละไมพรสวรรค์ พ่อครูทองพูนตู้แตก ผู้เป็นครูบาอาจารย์ของผู้ข้าอยู่เสมอ เพิ่นว่าเกียมผู้เฒ่าเกียมเจ้ายืน อย่าฝ่าเบิ่นตัวเป็นคนผู้น้อย ยามสิซกสิต่อยต้องมีครูมีบา ต้องกราบไหว้เว้าหาเทิดทูนมันจังแม่น ธรรมดาดอกพ่อใหญ่ ลูกเต้าไผลืมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดี ลูกศิษย์คือกันไผลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูก เฮ็ดนาก็ย่อมเบิ่งข้าวปลูกว่ามีน้อยมีหลาย คนดีไปไสก็บ่ตายดอกอีแม่ ไปไสก็บ่อึดตั้งแต่หมู่ อย่าสิเป็นคนรู้ผิดฮีตผิดคอง ให้ไปตามทำนองอาจารย์สอนอาจารย์บอก อย่าเป็นศิษย์บอกลอกว่าบ่มีอาจารย์ เพิ่นมาเรียนนำพ่อ เพิ่นบอกก่อนำครูผู้ใดดูผู้นั้นได้เทิดทูนไว้ จังแม่นดี คุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์รู้จักนั่นรู้จักนี่ทุกสิ่งอย่างบ่มีเสียดอกแม่เอ้ยสาธุเด้อลำเมื่อนี่คุณของพอละไม่ให้แนมน้ำส่องทางให้เห็นแกง ให้เป็นแสงเทียนไตเป็นแสงไฟ แกงสว่าง และคุณของพ่อให้นำทางเป็นแสงไฟนอสองแกง ให้ลำใด โอ้ยแม่นมนดีว่าเด้นอ เอ้ยโอ้ยนา โอ้ย น้อง เอาบัดนี้หันมาไหว้พ่อไหว้แม่ไหว้พี่ไหว้น้องเจ้าภาพศรัทธา ไหว้คุณพ่อคุณแม่ผู้สร้างนามทำบุญมือนี้เพิ่นว่าสร้างหยังกะบ่ทอสร้างบุญดอกแม่คุณหยังบ่ทอคุณพ่อคุณแม่แก่หยังบ่ทอแก่คุณแก่ชาติขาดหยังบ่ทอขาดศีลธรรมน้ำหยังบ่ทอน้ำของพระเจ้าเศร้าหยังบ่ทอเศร้าบัดสิตาย พ่อใหญ่เอ๋ยเพิ่นว่าคงตายนี่แขนข้อทุกบาดยาง ขึ้นขี่สร้างก็ไปน้ำขึ้นขี่รถก็ไปน้ำเพิ่นว่านี่บ่พ้น ลงน้ำมือก็เล่าตาย บ่ว่าน้องและอายก็คือดังเดียวกันดอกแม่ไปบ่เดียวกันหมดอีแม่เอ้ยบ่มีเว้น โอ้ยขอบคุณหลายอีพ่อเอ๋ย คู่กันหมดเอาบัดนี้คู่อยู่ แม่นสิมีเงินล้านก็ตายไปนั่นคือ เก่า องค์พระพุทธเจ้าสอนไว้จังแม่นจริงท่านว่าไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้นคนเราเกิดขึ้นมาย่อมเป็นไปตามกรรมเพิ่นว่ากรรมของเฮามีเกิดมีแก่มีเก็บมีตายนั่นเป็นหลักธรรมดาตายไปแล้วเฮ็ดจังใดว่าซั่นตายไปแล้วจังใดสร้างน้ำทำบุญเอิ้นว่าบุญแจกเขา เมื่อนี้ให้ลูกให้หลานหมอลำที่นักก่อนหมอลำเครือวันจันกระจาง เป็นลูกในบ้านว่านในสวนมาล่ำเสพส่องสลองงานประคับประคองงานของคุณพ่อคุณแม่ของเฮามวนมามวนอดสายันกินข้าต่างขิงเด้อพ่อเด้ โอ้ยอดสาเย็นกินลิงตังกะตายอดสาฟังหมอลำทินกรผู้จีนายซ้ำพ่อบุญดีสัว กะลูกกูเด้อแม่เด้อดีกะลูกกูเมื่อสิบเดียวของพวกข้าหมอลำทินกรบอกการับรองห้องโตสีดีสีดังได้ย้อนเร่งเชื่อเร่งใจของพ่อของแม่เอายกแหลกแหกมันบ่เบาลายใหญ่ห่างสีเงาเงาจักน้อยบัดเนี่ยอาจารย์นี่ไม่ใหญ่เฮาฟ้อนจักบาทกันนะบัดเนี่ย แล้วบางส่งไปแต่ฟ้อนบ่ไว้รุ่นนาหันเหนือ บ่ได้เบ้าหางเครื่องมานำพอมันอ่างกัน เชี่ยวโดดบ่ได้หน่อยมันสิตกหัน10 ปีลำ20 ปีลำจังเห็นโป่งบ่ยำบัง เขาคนเราเห็นบ่เจ้าเถื่อเดียวคนบ่เที่ยวทางเมืองเดินคนทางอย่างคนที จากกระเนิ่นนั่นปีมดแดงไตขอบดงจะโง่ของตามาพี่น้องบ้านคำแข็งเอ้ย มาแล้วเด้อมาแล้วเด้อกาแฟละมาแล้วเด้อมาแล้วเด้อกาแฟละมาแล้วเด้อมิดหมอแคนเด้อแฟนหมอลำมิดหมอแคนเด้อแฟนหมอลำแล้วก็มาแล้วมาแล้วผมบอกที่น้อยรับรอยเสียงหวานปีละรำมันนานมันนาน นาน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 มานานในสันเขาย่องทินนักก่อนเด้อนอนกระนนบรรยูเบาเรื่องกันได้แม่นต่อสุขรำร้องของใจมักแบบใด รับใด น้ำใดยันแต่ใต้ป่าเรื่องนิสัยทาสนกปานามาจุดเลยพระมาไหลแค้นไหลแค้นได้เล่นเด่นเด้งดื้อนางดื้อดื้อนางดื้อดื้อนางดื้อ เอาเด้อแม่สิมักสอนเด้อแม่นมักสิเบตอเด็ดเฮ็ดได้ เฮ็ดได้ขอไว้บอกกายบ่ผู้ดีเด้อบ่ผู้ให้ผู้ให้สูงคำคำขาพาทานาเด้อแม่นทางลำทางลำคำขึ้นยืนจองเก่าเด้อแม่ละบ่เก็บซิมร้อยเบิกกันว่าซิมสิบบังยานนั่นดื้อเด้อบ่เครื่องเครื่องคอนเครื่องคอนเครื่องคอนลำฟันอ่อนกายยานเด้อแม่เด้อแม่ยานถึกผู้ให้กะสิ่งอะไรในเมื่อควายโดดเดิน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 เดิ เดิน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 แม่นแฟนเชียร์ผู้ใดดีนาลายเด้อพอผู้สัตว์ถ้าเพิ่มเติมราคาต่อสัตว์ถ้าเพิ่มเติมราคาต่อ ลำหอดมอสิแกง แข็งหนักกว่าหิน แม่ก็ดังซื่อๆอยู่แถวคือบ่เป็นตะฟ้อนจักเม็ดเถอะ อ้าววันนี้ผู้ใดวันนี้ก็ทำบุญหนุนทรงหนุนทรงวัดพระสงฆ์พระเจ้า พระเจ้าตะไว้เขาสิ่งของเฮถูกต้องหลักศาสนาพุทธบริสุทธิ์ใจกายแต่งธนาไม่พร้อมคนนั้นเดินนั่นเดินหอมมาหุบก็สมมาเช้าเน่นดังทางเจ้าคุณละว่าเพิ่นเทศแล้วเทศแล้วถวายให้เขารับพรพร้อมหยัดน้ำหยัดน้ำคำว่าอีไม่น่าเพิ่นยัดถาเด้อแม่นบาลีเก่าพอลูกไว้อนุโมทนา ได้เมใจเผยแพร่กระแสธรรมทรัพย์สินทรัพย์สินก็ได้พร้อมสู่คอ หน้าเวทียังว่างแม่มา เอาเด้อแม่ผู้ทั้งต้นเจ้าภาพใจใจดีทั้งบุตรตาแล้วก็ถึงบุตรเด็กก็ถึงเล่นลานโดดระบอนส้นให้ส้นให้ก็มีใจบำผากบ่ลำบากเด้อได้เป็นทุกข์มันก็รันล้นลดไว้เพิ่นอยากได้หวังเพิ่งกองบุตรแมนเฮ็ดทุนเด้อได้แม่นตกไป ตกไปเพื่อบุญเงินคำลำนั่นเด้อระบรำวันนี้ก็เป็นเงินไหนสันบ่อยนางเดือดร้อนแต่ดอนใจกวงแม่ดูหัว ผู้เซลหมอลำไม่มีผู้เซลหมอลำไม่มีสิ่งของดีๆท่านยกมาส่งเครื่องยกครูก็ตรงเครื่องยกครูก็ตรงแล้วก็ผมตกลงแต่งตัวท่านได้เองเสร็จสับแล้วก็มาเร็วไวเสร็จสับแล้วก็มาเร็วไวแสดงทันใจไม่นานเกินรอแสดงทันใจ ไม่นานเกินรอ พอเข้าได้ก็สนใจทุกหมู่ ทุกหมู่ ทั้งคุณย่าทั้งคุณปู่ ตายาย มาจุดไฟท่าเบิ่งเฮา อุ้มลูกเต้าก็ได้นวลนวลตา อยากฮู้จักเด้อละแม่นหมอลำผู้จะลำมันในสิลำดีลำไห้ ลำไห้ถึงใจหรือบ่พากันรอเด้อละแม่นนางทา นางทาโดดเร็วนางโคเดี๋ยวบ่สับบ่สำนวนแต่สิ่งสิ่งแซว นางเป็นแถวเด้อละแม่นเลี้ยงลาย เลี้ยงลาย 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 สู่ไข่ข้า เอาลงไล่เตย บัดนี้เปลี่ยนกันขึ้นกันลง สาวคำนานผู้หล่าเอ่ย นวลน้องเบอร์สิลำ ทางสั้นทางยาวสิเจ้าทางลอง ทางลอง ทางลอง หมดที่ลำเตอแม่นน้องแล้วสิลำเตยเข้าใส่แคน แล่นแต่บ่ได้แต่แล่นแต่ แล่นแต่ก็แล่นแต่แล่นแต่ สิลำโมนาโนนากาขยับลำแคน แคนมือทั้งฟอน กันตอนลำเตย มีมาผู้เจ้าผู้ข้าเฮามาเตย พามาเสียหันนาเข้าใส่กัน โอ้เดือนเชียงดาว เดือนเชียงดาว แสงพราวพราวส่องลา สงสารอ้ายเถิดนา โอ้แม่จันวันเพ็ญเจ้า แม่จันเห็นหัวใจกระต่ายน้อย ตำโต ตำโตยกระต่ายน้อยคอยจันละกระต่ายน้อยคอยจัน ไปให้นั่นไม่ต่อหน้า ไม้นาครามบ่หงฝน ตกลงกานังบ่แกน บ่แกนก็บ่ละแกนบ่แกน ไม่เป็นหมอลำได้แต่ห่าง บุญสร้างแห่งบ่ถึง เถิงจังมาเห็นหน้า เถิงจังมาเห็นหน้า ก็มาเห็นหู เห็นตามาเห็นแก้ม เปิ้นเปิ้น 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 เปิ้นเปิ้นมาขาดได้สอน จะนอนไหน นอนไหน นอนไหน ใส่แต่หมอนสดนา นากระโดดในนี่นานั้น นั้นนานวล นานวลนางเอ๋ย เสือไปนาหาก่อนมาต่อเลย ไปนาหาก่อนมาต่อ เอาแล้วน้องสำในก็ร้องสั่งบ่เดิน สีหน้านวลยังสวนไว้ก่อน ตอนนี้นา